สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาชวนคุยเกี่ยวกับตัวของ iPhone 14 ครับที่ช่วงนี้มีข่าวเยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้เนี่ยเราจะมาชวนคุยในแง่มุมของเรื่องที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะครับก็เช่นเรื่องของดีไซน์ที่ตัวของ iPhone 14 กับ 14 Pro เนี่ยจะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีการตัดตัวของมินิออกไปด้วยนะครับตรงนั้น แล้วก็2เนี่ยก็คือเรื่องของสีตัวเครื่องที่ปีนี้คาดว่าจะมีสีม่วงออกมาแล้วเราก็ได้เห็นแล้วครับว่าล่าสุดเนี่ยที่ Samsung เพิ่งเปิดตัวในกลุ่มที่เป็นตัวฝาพับก็มีสีม่วงออกมาด้วยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็เรื่องราคาของ iPhone 14 ว่าปีนี้มันจะเป็นยังไง เพราะว่าเราเจอปัญหาเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องค่าเงินของUS ดอลลาร์กับบาทเนี่ยโหมันก็ค่อยๆแบบทะยานขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายเรื่องวันวางจำหน่ายกับเรื่องวันที่จะจัดงานเนี่ยว่ามันจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งปีนี้นะมีลุ้นเอาอีกละมีลุ้นอีกแล้วว่าแบบเราน่าจะอยู่ในกลุ่มแรกอันเนี้ยก็อยากให้เป็นกันทุกคนแหละผมว่าคนที่ตั้งใจจะซื้อเครื่อง iPhone เนี่ยก็อยากเฮ้ยเราอยากให้มันทันพร้อมกับที่เราขายในอเมริกาญี่ปุ่นฮ่องกงสิงคโปร์อะไรพวกเนี้ยเราอยากมีไทยเข้าไปอยู่ด้วยปีนี้เดี๋ยวมาว่ากันว่ามันยังมีลุ้นอยู่ไหมนะครับวันนี้บอกก่อนเลยวันนี้มีผู้สนับสนุนใจดีนะครับก็คือร้าน BLINK7 นะครับตอนนี้เนี่ยใครรู้จักร้าน BLINK7 ตอนนี้เขาทำตัวแบรนด์ ฟิล์มกระจก sapphire เนี่ยในแบรนด์ของตัวเองแล้วนะ BLINK7 อันนี้ใครรู้จักลิฟเนี่ยอันนี้ไปอุดหนุนกันได้เพราะว่าลิฟเป็นคนที่ผมว่าเป็นคนที่ปลุกปั้น ตัวฟิล์มกระจกที่เป็นตัวของ sapphire เนี่ยมาก่อนใครเพื่อนเลยแล้วก็ปั้นแบรนด์มาสุดท้ายเนี่ยตอนนี้ลิฟทำในนามของแบรนด์ตัวเองแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องของตัวของข่าวก่อนแล้วเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของฟิล์มอันนี้กันต่อนะครับเรื่องแรกที่อยากพูดคุยนะครับก็คือตัวของ iPhone 14 ในปีนี้เนี่ยมันมีความ กักกักมีความกึยึกกึยักเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะเรื่องแรกเนี่ยก็คือApple น่าจะตัดตัวของที่เป็นรุ่นมินิออกนะครับตัวรุ่นมินิเนี่ยสำหรับผมก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นรุ่นที่แบบ Apple ทดลองอยู่ว่ายังมีกลุ่ม user ของตัวเองเนี่ยยังอยากได้ตัวเครื่องเล็กอยู่ไหมก็ทำมาตอน 12 13 อะไรอย่างเงี้ยผลปรากฏว่าก็มีแหละครับแต่คือมันไม่ได้มีจำนวนเยอะเคยคุยกับลิฟเหมือนกันว่าแบบโหเวลาที่แบบลิฟเขาจะขายพวก accessory นะ ก็เคยถามเหมือนกันว่าที่ร้าน BLINK7 เนี่ยเวลาสั่ง accessory หรือแบบพวกฟิล์มกระจกก่อนหน้านี้เนี่ยหรือฟิล์มแบบธรรมดาเนี่ยลูกค้าที่มาติดเกี่ยวกับตัวเครื่องมินิเนี่ยมีเยอะไหมลิฟบอกว่าโหมีจำนวนแบบถ้าไล่ในกลุ่มทั้งหมดเนี่ย ก็มีจำนวนน้อยสุดตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่แบบมีกลุ่มลูกค้าที่แบบค่อนข้างเฉพาะตรงนั้น ทีนี้กลับมาที่ Apple เนี่ยผมก็รู้สึกว่าApple เข้าใจตลาดและรู้แล้วว่ากลุ่มคนที่จะซื้อเครื่องมินิเนี่ยไม่ได้มีเยอะ ถ้าจะทำต่อไปในรุ่นของ iPhone 14 อยู่เนี่ยก็ไม่น่าจะขายได้ดีมาก สิ่งที่ Apple ทำก็กลายเป็นว่าอย่างที่เราเห็นในข่าวครับ ก็คือโอเคว่าตัวยืนพื้นเนี่ยที่เป็นตัว 6.1 นิ้วเนี่ยยังอยู่ แล้วก็กลายเป็นว่ามันก็เป็นไปตามกระแสครับว่าคนชอบตัวเครื่องที่เป็นจอใหญ่ ก็กลายเป็นว่าจะออกตัวของ iPhone 14 Max มาด้วยที่ เป็นตัวร่างของตัว 14 เนี่ยที่ขยายขึ้นตรงนั้น แล้วก็ตัวสเปคเครื่องต่างๆของตัว 14 เนี่ย อันเนี้ยผมรู้สึกว่าผิดหวังไว้นิดนึงตามข่าวนะ ยังไม่รู้ว่าของจริงเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าใครติดตามข่าว Apple ในช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยจะรู้ว่ามันค่อนข้างแม่นยำมาก แม่นยำมาตั้งแต่เริ่มลือกันเรื่องของ iPhone ในแต่ละปีเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณมีนาเมษาอะไรพวกนี้ข่าวค่อยๆมาแล้วก็ค่อนข้างแม่นนะครับตรงนั้น ซึ่งปีนี้ตัวของ iPhone 14 14 Max เนี่ยโอ้เรียกชื่อสับสนเลย14 กับ 14 Max เนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่เป็นหน้าตาเดิมก็คือยังมีรอยแหว่งที่ด้านบนหน้าจออยู่ตรงนั้น แล้วก็กล้องก็จะเป็น 2 กล้องเหมือนเดิมนะครับตรงนั้น สิ่งที่ผมรู้สึกว่าโดนกักมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องสเปคที่Apple อาจจะยังใช้ตัวของ processor ตัวเดียวกับที่อยู่ในกลุ่มของ iPhone 13 นะครับ ยังไม่ได้ตัวของ processor ตัวใหม่ที่น่าจะใส่ในตัวของ iPhone 14 Pro ซึ่งก็คือตัวของ A15 A16 เนี่ย A16 ตรงนั้นปีนี้ก็คือเหมือน Apple แบ่งแบบโหค่อนข้างชัดเจนว่า โอเค ถ้าเป็นตัวของ 14 14 Max ก็จะเป็นของไส้ในเนี่ยจะเป็นแบบไส้เดิมเลยตรงนั้น ส่วนตัวของ iPhone 14 Pro 14 Pro Max เนี่ย อันนี้ก็มีความน่าสนใจในแง่ของเรื่องดีไซน์ที่ Apple จะตัดรอยแหว่งออกครับ แล้วก็ไปใช้เป็นตัวที่เป็นตัวโฮแบบตัวที่เป็นรูเล็กๆนะครับของช่องกล้อง แล้วก็ตัวของที่เราแนบหูเวลาคุยโทรศัพท์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็อยู่ในบริเวณนั้นนั่นแหละตรงนั้น ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างกันระหว่างรุ่นที่เป็น 14 กับตัวของ 14 Pro นะครับ แล้วก็เรื่องกล้องเป็นสิ่งที่พูดถึงกันมานานว่า ปีนี้ iPhone 14 Pro 14 Pro Max จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกล้องเยอะ ผมก็โอเคมาเลยมาตรงนั้นเคยพูดไปทีนึงว่า ถ้าเป็นไปตามที่ข่าวลือเนี่ยก็คือตัวของเซ็นเซอร์ที่อยู่ในกล้องกล้องหลักเนี่ยก็คือกล้อง 1x เนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นเป็น1ส่วน 1.3 หรือแบบ1ส่วน 1.33 เนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องที่ดีมากโอเคมากนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเรื่องเซ็นเซอร์ใหญ่ตรงนี้ในตัวของ 14 กับ 14 Max จะไม่ได้นะตรงนั้นจะอยู่ในตัวของ iPhone 14 Pro 14 Pro Max อย่างเดียว ถ้าตัวของเซ็นเซอร์ที่อยู่ในเลนส์ 1x ใหญ่ขึ้น อันเนี้ยโอเค happy แล้วก็สิ่งที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาตามข่าวที่มีในช่วงนี้ผมว่าทุกคนก็คงพอจะเห็นกันบ้างแล้วสำหรับคนที่ติดตามข่าวเนี่ยก็คือเรื่องของจำนวนพิกเซลที่ว่ากันว่าตัวของกล้องหลักเนี่ยจะไปถึงที่ 48 ล้านพิกเซลตรงนั้น อันนี้โอเค happy กันทุกฝ่ายนะครับตัวของเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นตัวคุณภาพภาพดีขึ้นจำนวนพิกเซลเพิ่มขึ้น ซึ่งจำนวนพิกเซลที่เพิ่มขึ้นเนี่ยผมโอเคนะไม่มันมีผลกับตัวผมในแง่ว่าโอเค ถ้าจำนวนพิกเซลเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยในตัว iPhone 14 Pro 14 Pro Max ในปีนี้ก็มีลุ้นว่าอาจจะถ่ายวิดีโอ 8K ได้ ซึ่งตัววิดีโอ 8K ในตัวของโทรศัพท์มือถือเนี่ยผมพูดหลายครั้งแล้วว่า ผมยังเฉยๆอยู่ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยต่อให้ตัวของ iPhone อย่างเมื่อกี้เราพูดไปเนี่ยว่าเซนเซอร์มันใหญ่ขึ้นแต่คือพอเทียบกับตัวกล้องที่ผมใช้อยู่หรือแบบในกล้อง compact ที่เป็นเซนเซอร์ 1 นิ้วเนี่ย มันก็ยังเล็กอยู่มากตรงนั้น คุณภาพก็ผมยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับตัว 8K ในโทรศัพท์มือถือตรงนั้น สิ่งที่ผมอยากได้เกี่ยวกับตัวกล้องในโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็คือถ้าเอาภาพนิ่งก่อนเนี่ยผมไม่ได้แค่อยากให้ตัวเซนเซอร์ตัวของกล้องหลักที่มันเซนเซอร์ใหญ่ขึ้นอย่างเดียว ผมอยากให้กล้องอื่นๆที่อยู่แวดล้อมเนี่ยโดยเฉพาะในตัวของ tele ตัวของ Ultra Wide แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยมันเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นอีกสักนิดหนึ่งด้วย ไม่ใช่ว่าแบบโหตอนนี้สังเกตได้ว่าทุกแบรนด์เนี่ยก็คือจะทำตัวของเซ็นเซอร์กล้องหลักใหญ่อย่างเดียว แต่คือพวกกล้องที่เป็น Ultra Wide ตัวกล้อง tele อะไรพวกนี้ ไม่ได้แทบจะไม่ได้ถูกปรับปรุงยิ่งถ้าย้อนกลับมาที่ Apple อาจจะสังเกตได้ว่าตัวของเซ็นเซอร์ที่อยู่ในกล้องตัวของ tele กับ Ultra Wide เนี่ยโอ้โหมันยังเซ็นเซอร์แบบจิ๋วหลิวอยู่มากตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังว่าอยากให้ตัวของเซ็นเซอร์ที่อยู่ในกล้อง Ultra Wide กับตัวกล้อง tele เนี่ย มันใหญ่ขึ้นอีกสักนิดนึงด้วยก็ยังดีนะครับตรงนั้น แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องรูปภาพตรงนี้ด้วยความที่พอมันเป็นตัวของ ที่เป็น 48 ล้านพิกเซล ตัวของเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นเนี่ยโอเคเรามองภาพออกว่ามันถ่ายกลางคืนได้ดีขึ้นแน่นอน ด้วยความที่ตัวของขนาด ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยที่มันใหญ่ขึ้นมันรับแสงได้เยอะขึ้นตรงนั้นภาพมันดีขึ้นแน่นอน แล้วก็สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือเรื่องของที่แบบถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเวลาที่เราเอากล้องไปใกล้วัตถุอะไรต่างๆ แล้วเราถ่ายเนี่ย เราก็น่าจะได้ตัวของหน้าชัดหลังเบลอที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นตรงนั้น ส่วนตัวเอฟเฟกที่ทำหน้าชัดหลังเบลอถ่าย Portrait Mode อะไรพวกนั้นก็เป็นผลพลอยได้ที่น่าจะทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับตรงนั้น แล้วก็มาถึงส่วนวิดีโอที่ผมแบบพอเห็นสเปคในด้านแบบ48 ล้านพิกเซลเนี่ยโอเค พอจะมองเห็นภาพว่า 8K อ่ะมีลุ้นนะตรงนั้น แต่คือสุดท้ายอยู่ที่ใช้หรือไม่ใช้ตรงนั้นก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่ง 8K เนี่ยเราเห็นกันมาตั้งแต่ตอนที่ซัมซุงทำตัว S20 เนาะตรงนั้นก็เห็นแล้วแหละว่า อ๋อ โอเค เทรนด์มันจะมาทางนี้ถ้าตัวของโทรศัพท์มือถือที่ตัวของจำนวนพิกเซลมันได้ถึงอะไรแบบนี้แต่คือ 8K เนี่ย เห็นจากในฝั่ง Android เนี่ยอย่างใน Samsung แล้วก็ล่าสุดที่ผมดูสเปคก็เห็นแล้วเนี่ยก็คือใน Xiaomi เนาะที่มีตรงนั้น8K เท่าที่ผมเคยลองไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหว้าวอะไรขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าผมอะอยากให้ทุกๆแบรนด์ปรับปรุงในเรื่องของ 4K เนี่ยให้มันแบบโหมันพรีเมียมมันสุดขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ด้วยเนี่ยเอามันจะดีด้วยนะครับเอา 8K มีไปเลยตรงนั้น แต่คือเรื่องของ 4K เนี่ยก็ตอนเนี้ยอย่างในกรณีของ iPhone เนี่ยเรามี 4K ถึง แค่ 4K 60 เฟรม per sec ตรงนั้นอยากให้ Apple ทำ 4K 120 เฟรม per sec เนี่ยออกมาด้วยถ้าทำออกมาได้ในตรงนี้ผมว้าวกว่าตัวของ 8K อีกตรงนั้น 8K เนี่ยยังนึกภาพไม่ออกครับว่าสุดท้ายเนี่ยสมมติว่า Apple ใส่เข้ามาในตัวของ iPhone 14 Pro 14 Pro Max เนี่ย 8K แล้วยังไงต่อคือใช้พื้นที่เพิ่มขึ้นใช้ตัวของ โหทุกๆอย่างในเครื่องเพิ่มขึ้นความร้อนก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยไหมตรงนั้น เพราะว่าจากที่เคยลองในโทรศัพท์แบรนด์อื่นเนี่ยตัว 8K โหความร้อนมันมาเร็วมากตอนที่ถ่าย 8K ตอนที่ถ่าย 4K เราก็ว่าบน Android เนี่ยที่เราลองเนี่ยมันมาเร็วแล้ว แต่คือพอขยับมา 8K ปุ๊บโอ้โหความร้อนในตัวเครื่องมันแผ่ออกมาเร็วมากตรงนั้นยังไม่รู้ว่าตัวของ 8K สมมติว่าใส่เข้ามาในตัวของ iPhone 14 Pro 14 Pro Max เนี่ยตัว processor ประมวลผลต่างๆ ในตัวเครื่องเนี่ย มันจะร้อนแค่ไหนตรงนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจับตานะครับ ส่วนตัว 8K เนี่ยผมรู้สึกว่าต่อให้สมมติ Apple ว้าวเลย Apple ใส่ตัวของ 8K 60 เฟรมเข้ามา แล้วยังไงต่อตรงนั้นก็เฉยๆสำหรับผมผมเฉยๆนะอย่างที่บอกไปตรงนั้น ก็รอดูกันว่าถ้ามี 8K มาใน iPhone เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับตรงนั้น ทีนี้มาถึงก่อนจะไปเรื่องถัดไปนะครับ อันนี้มา โฆษณาให้ผู้สนับสนุนก่อนก็คือร้าน BLINK7 นะครับ ใครที่รู้จักลิฟต์นะครับ จะเห็นได้ว่าลิฟต์เนี่ยเป็นคนที่ปั้นตัวของกระจก sapphire เนี่ยโหในกลุ่มกระจก sapphire ที่แบบเป็นกลุ่มพรีเมียมกลุ่ม high-end เนี่ยมานาน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยปีนี้ ลิฟต์ตัดสินใจนะครับทำตัวแบรนด์กระจก sapphire ของตัวเองนะครับคุณภาพของตัวกระจกเนี่ยผมตอนนี้ได้ใช้แล้วครับตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือตัวของ iPhone 13 Pro เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นตัวของแบรนด์ BLINK7 แล้วนะตรงนี้ความลื่นอะไรเนี่ยยังคงดีเหมือนเดิมนะครับ touching ดีเหมือนเดิมใครที่ รู้สึกว่าตัวของกระจก sapphire แบบของดีจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แบบโอ้ไม่ใช่เหมือนแบบกระจกที่เป็นกระจกนิรภัยตรงนั้นสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยก็คือพอใช้ไปนานๆเนี่ยถ้าเป็นกระจกนิรภัยปกติเนี่ย ที่ทำเป็นแบบเรียกกันฟิล์มกระจกฟิล์มกระจกเนี่ยความลื่นมันจะค่อยๆลื่นน้อยลงน้อยลงตรงนั้น แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันจากที่ผมใช้มาผมใช้เนี่ยครั้งแรกก็คือตอน iPhone 12 Pro ตอนนั้นก็ติดกับลิฟต์นี่แหละ แล้วก็ปีที่แล้ว iPhone 13 Pro ก็ติด แล้วตอนนี้เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นแบรนด์ของลิฟต์แล้วนะ ก็คือแบรนด์ BLINK7 หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ให้ดูก่อน หน้ากล่องเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวของ ฟิล์มกระจกอันเนี้ยลิฟก็ตั้งใจทำแล้วก็ผมก็ได้คุยกับลิฟอยู่เรื่อยๆว่าแบบเฮ้ยทำออกมาแล้วมันยังไงลิฟก็ตั้งใจทำอันนี้มาก แล้วก็ใครที่สนใจเดี๋ยวรอติดตามมาได้เดี๋ยวผมมีทดสอบให้ดูว่าของลิฟเนี่ยมันแข็งแกร่งทนทานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอให้แบบผมได้ทดสอบได้ test ก่อนแล้วเดี๋ยวมาแจ้งข่าวกันอีกทีนึง แต่ถ้าใครสนใจตอนนี้เนี่ยตอนนี้ลิฟมีตัวของฟิล์มกระจกที่เป็น Sapphire Glass เนี่ยของตัว iPhone 13 Pro 13 Pro Max แล้วก็รวมถึงตัวของ iPhone 14 14 Max เนี่ยตอนนี้มีจำหน่ายแล้ว เพราะว่าตัวของ iPhone 13 Pro Max กับตัวของ iPhone 14 Max เนี่ยมันเป็นตัวของ หน้าจอที่เป็นรอยแหว่งเดียวกันตรงนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ซึ่งตัวของฟิล์มที่เป็น 14 Pro Max เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะตามเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยใครสนใจลองไปติดตามที่ร้าน BLINK7 ลองไปถาม Lift กันได้นะครับ ว่าแบบอยากติดแบบสนับสนุนแบรนด์ของ Lift เนี่ยอันนี้ลองไปสนับสนุนกันได้ว่าแบบมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมติดแล้วโอเค มั่นใจดีว่าแจ๋วแน่นอนเพื่อนเราทำเนี่ยอันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ทีนี้ส่วนที่สัมพันธ์กับเรื่องของ 8K ซึ่งเพิ่งมีข่าวเมื่อวัน 2 วันนี้เองครับ ก็คือเรื่องของ storage ในตัวเครื่องตรงนั้นว่ากันว่าตัวของ storage เนี่ยถ้าเป็นตัวของ 14 กับ 14 Max เนี่ยจะเริ่มที่ 128 แล้วก็ 256 แล้วก็ 512 กิกตรงนั้น แล้วก็ถ้าเป็นตัวของรุ่น Pro 14 Pro 14 Pro Max เนี่ยตัวของ storage เริ่มต้นจะเริ่มที่ 256 แล้วก็ 512 กิกแล้วก็ไปสุดที่1 TB ถ้าได้อย่างนี้จริงเนี่ยอันนี้จะดีมากนะครับ ซึ่งถ้าถามกลับมาที่ตัวเองตอนนี้ผมถามมากลับมาที่ตัวเองเนี่ยว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมจะซื้อตัวของ storage ในรุ่นไหน เพราะว่าปกติเนี่ยผมจะซื้อที่รุ่นกลางตลอด พอมี 128 256 แล้วเนี่ยผมก็จะซื้อ 256 แต่ถ้าปีนี้เริ่มต้นที่ 256 แล้วก็ไป 512 แล้วก็ไป1 TB เนี่ยเรายังจะซื้อรุ่นกลางอยู่ไหมตรงนั้นอันนี้ยังแบบคำถามเนี่ยยังมีแบบในใจอยู่ว่าเราลังเลอยู่นะว่าจะไป 256 เหมือนเดิมไหมเพราะว่าเอาจริง 256 ตอนนี้ผมก็ยังใช้พอ เพราะว่า ตัวของฟังก์ชันวิดีโอที่ผมคิดเองว่ามันน่าจะแบบเอื้อกับการถ่ายวิดีโอแต่คือสุดท้ายก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยเนี่ยก็คือตัวของวิดีโอ ProRes ในตัวของ iPhone 13 Pro ที่ใช้อยู่เนี่ยได้ใช้ช่วงแรกรู้เลยว่าตัวของ ProRes เนี่ย ต่อให้มี 512 กิกก็ไม่พอใช้งานจริง ๆ จังๆอ่ะแล้วก็วิธีโอนถ่ายข้อมูลอะไรต่างๆ จาก iPhone ออกมาคอมพิวเตอร์ ในไฟล์จำนวนประมาณแบบโห100 กิกอย่างเงี้ยเอามันไม่ได้ง่ายเลย ยิ่งปีนี้ครับมันยังแบบ iPhone มันยังเป็น Lightning อยู่ สุดท้ายเนี่ยสมมติว่าผมถ่ายวิดีโอ ProRes แบบโหทีละ100กิก200กิกเงี้ยสมมติอาจซื้อตัวของ512กิกเงี้ยโหถ่ายวิดีโอทีนึง200กิก300กิกเงี้ย โอ้ตอนเอาออกมาบัดซบมากเลยนะ ตรงนั้นถ้ายังเป็นตัวของ Lightning อยู่ตรงนั้นจากที่เคยทำให้ดูถ้าใครที่ยังไม่เคยดูไปดูได้ตอนที่ผมทำว่าใช้ iPhone มา 3 เดือน 4 เดือนแล้วว่าตรงนั้นก็พูดถึงเรื่องนี้แหละด้วยเหมือนกันตรงนั้น อันนี้ก็แบบไม่ค่อยอะไรมากกับเรื่องของ storage ก็แบบแค่ขอเห็นก่อนว่า ฟีเจอร์เด็ดๆ ในตัวเครื่องเนี่ยเอามันเอื้อให้เราจะไปซื้อตัวของ 512 กิกไหมตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถัดมาในเรื่องสี ของตัวเครื่องเฮ้ยปีนี้มันมีลุ้นเกี่ยวกับตัวของ iPhone ที่น่าจะมีสีม่วงด้วย ผมก็มีก็ดีก็ได้ตรงนั้น แต่คือคำถามคือเป็นม่วงเฉดไหนเป็นม่วงแบบอ่อนๆ หรือเป็นม่วงเข้มๆตรงนั้นนะครับตอนนี้เราเห็นจากที่ ซัมซุงทำตัวของฝาพับออกมาล่าสุดตัว Flip 4 นะกับตัว Fold 4 เนี่ยที่มันมีสีม่วงเข้ามาด้วยก็เป็นเฉดแบบอ่อนๆที่สวยดีเหมือนกัน ก็รอดูว่าถ้าสมมติว่า Apple ทำตัวของ iPhone 14 เนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามยังเดาไม่ออกกันว่าจะอยู่ในตัวของ iPhone 14 Pro ไอตัวหรือจะไปอยู่ในตัวของ iPhone 14 ธรรมดานะในเรื่องสีม่วงตอนนั้นก็รอดูกันว่า Apple จะจับเอาไปใส่อยู่ตรงไหน สิ่งที่ผมอยากได้ในเรื่องสีเนี่ยก็คืออยากให้มีสี Midnight มาแบบเข้มๆ เหมือนกับตัวของ MacBook Air อย่างนี้เลยเนี่ยอยากให้มีแบบนี้เลยถ้ามีได้นะ อันนี้ผมจะแบบโอเคมาก ตัวสีที่เป็น Midnight มันเป็นเหมือน Midnight Blue น้ำเงินเข้มๆเนี่ยอันนี้ผมอยากให้มีมานานแล้ว แล้วก็ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีสักที ปีล่าสุดก็คือสีที่เป็น Sierra Blue ของตัวของ iPhone 13 Pro เนี่ยมันก็เป็นสีแบบฟ้าสว่างๆตรงนั้น ก็ยังเฉยๆอยู่ อยากให้มีสี Midnight ออกมาในตัวของ iPhone 14 Pro 14 Pro Max ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถัดมา ก็คือสิ่งที่แบบโหผมจับตาดูเลยเรื่องค่าเงินก็คือเรื่องของราคาเครื่องนะครับ ตัวของ iPhone 14 14 Pro ในปีนี้หนาวหนาวร้อนร้อนเหมือนกันว่าจะขึ้นราคาไหมจากที่ค่าเงินบาทในตอนนี้มันอ่อนค่าไปพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ปีนี้ช่วงที่มัน peak ๆแล้วผมแบบหนาวหนาวร้อนร้อนมากเลยเนี่ยก็คือช่วงที่โหตัวค่าเงินบาทเราอ่อนไปเนี่ย36 กว่าจะทะลุ 37 แบบนี้ก็ลุ้นว่าโหมันจะทะลุ 37 ไหมตรงนั้นก็ปรากฏว่ายังไม่ทะลุนะครับ ตอนนี้เนี่ยค่าเงินเข้าใจว่ามัน 36 กว่า เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน1 ดอลลาร์ อ๋อไม่ใช่ 36 แฮะ 35.25ก็แสดงว่าค่าเงินเราแข็งค่าขึ้นมานิดหนึ่งตรงนั้น แต่คือถ้าคิดว่าจาก 35 เนี่ย ก็แสดงว่าก็ยังราคาแรงอยู่นะ พอเราคูณเข้าไปตรงนั้น ตรงนี้ครับมันน่าจะส่งผลทำให้ตัวของราคา iPhone ปีนี้โหผมว่า นึกไม่เดาไม่ออกเลยมีคนมาถามผมเหมือนกันว่าปีนี้พี่กั้งเดาราคาหน่อยว่าราคาจะเริ่มเท่าไหร่บอกโอ้เดาไม่ออกจริงเพราะว่าตัวค่าเงิน มันก็กระฉูดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยต้นทุนที่แบบApple มันจะบวกอะไรเข้าไปอีกไหมหรือแบบมันมีต้นทุนอะไรที่มันแฝงทำให้ราคามันเพิ่มไหม ซึ่งกลายเป็นว่าผมมาพูดเรื่องนี้ไปแบบกับคนที่เข้ามาถามแล้วก็สุดท้ายวันสองวันนี้มันก็ดันมีข่าวพอดีว่า ดีไม่ดีตัวของ iPhone 14 Pro 14 Pro Max ก็อาจจะเพิ่มราคาขึ้นได้ ซึ่งปีนี้ครับตัวของ iPhone 14 เนี่ยตัวของ iPhone 14 ไม่น่าจะเพิ่มราคา อันนี้ฟังให้ดีนะ มันจะแยกกันเป็น 2 กลุ่มนะ ตัวของ iPhone 14 ที่เป็นจอ 6.1 นิ้วเนี่ยไม่น่าจะเพิ่มราคา เพราะว่า Apple ตัด ตัวของมินิไปแล้ว ตัวของมินิมันจะราคาต่ำกว่านี้ ซึ่งตัวของ iPhone 14 มันจะราคายืนพื้น แต่จะมีตัวที่ราคาเพิ่มขึ้นก็คือตัวของ iPhone 14 Max ตรงนั้น อันนี้ก็รอดูกันในกลุ่มแรกนะครับ อันนี้ไม่น่าจะเพิ่มราคา ถ้าจะไปเพิ่มราคาก็เป็นตาม step ว่าตัวใหญ่ราคาเพิ่มขึ้นอะไรแบบนั้น สิ่งที่ประวัติพรั่นพรึงก็คือตัวของ iPhone 14 Pro 14 Pro Max ที่มันมีข่าวมาเนี่ยก่อนที่ผมจะทำวิดีโอเนี่ยแค่ไม่แบบวันสองวันเนี้ยก็คือ คุณมิงชีคุโอะที่เขาถ้าใครดูข่าว Apple เยอะๆเนี่ยจะเห็นชื่อนี้แหละที่เขาเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ เขามีการทวีตถึงครับว่าแบบปีนี้ต้นทุนการผลิตของ Apple เพิ่มขึ้นราวๆ 15% โอ้พอผมเห็นตัวเลข 15%ผมก็เอาละกูซวยละถ้ากูจะซื้อตัวของ iPhone 14 Pro ปีนี้15%เนี่ยอันนี้เทียบง่ายๆครับคือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยก็คือตัวของ iPhone 13 Pro คร่าวๆนะก็คือสมมติว่าตัวของ iPhone 13 Pro เนี่ยมันเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 1,000 US ดอลลาร์ตรงนั้น ถ้าคิดกลมๆเลยถ้าเพิ่ม 15%นั่นหมายความว่าตัวของ iPhone ปีนี้ตัวของ iPhone 14 Pro เนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นที่ 1,150 US ดอลลาร์ ลองคูณดูสิ 1,150 ปุ๊บ 40,000 40,000 มีเศษ 500โดยประมาณ ถ้าเอากลมๆแล้วเหมือนที่ผมคิดทุกปีเนี่ย เอาตัวเลข US ดอลลาร์เนี่ยมาบวกกับ VAT 7% 1,230 เราจะได้ราคาในไทยเนี่ยของ iPhone 14 Pro นะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 43,347 บาทโดยประมาณ โอ้โห ราคาโหดร้ายนะแต่คืออย่าลืมว่า ตัวราคา 43,000 เนี่ยถ้าข่าวมันไม่ผิดเนี่ยก็คือเราจะได้ตัวของ storage ที่เริ่มต้นที่ 256 กิกตรงนั้น ซึ่งถ้าราคานี้ได้ storage 256 กิกเนี่ย มันหมายความว่ามันใกล้เคียงกับที่ปีที่แล้วผมซื้อตัวของ iPhone 13 Pro ที่ 256 กิกเหมือนกันตรงนั้น อันนี้ก็รอดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะApple จะปรับราคาตัวของ iPhone 14 Pro 14 Pro Max เนี่ยขึ้นมาอีกเท่าไหร่นะครับ ทีนี้มาต่อกันเรื่องถัดไปครับเกี่ยวกับตัวของ iPhone นะครับ ก็คือ เรื่องวันว่าแบบ Apple จะจัดงานอีเวนต์ช่วงไหนนะครับ ตอนนี้ที่เก็งๆกันไว้เนี่ยก็จะเป็นในช่วงต้นเดือนกันยายนตรงนั้นวันเนี่ยตอนนี้ที่มีข่าวกระแสแรกที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 6 แล้วก็ที่เห็นข่าวล่าสุดเนี่ยก็ พูดถึงว่าอาจจะเป็นวันที่ 7 กันยายน ซึ่งโอเคจะเป็นช่วงไหนก็ได้ 5 6 7 อันเนี้ยมาเลยตรงนั้น อันเนี้ยไม่มีปัญหาครับ สิ่งที่น่าสนใจคือในไทยจะได้เป็น tier แรกหรือยังตรงนั้น ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยApple ก็พยายามครับว่า จะให้เราเป็นอยู่ในกลุ่มแรกตลอดตรงนั้นก็มันก็จะมีการติดปัญหาในเรื่องของการแบบส่งเครื่องไปตรวจสอบอะไรแบบนี้ตาม process เนี่ยตรงนี้มันไม่ได้ตามที่แบบเอา Apple อยากจะได้แบบอาจจะแบบใช้เวลาตรวจประมาณเดือนหนึ่งตรงนั้นอาจต้องส่งเครื่องก่อนเพื่อไทม์ไลน์มันจะได้ตรงกันตรงนั้น ซึ่ง ถ้าถามผมอะมันก็จะมี period ที่ Apple มันก็คงสมมตินะ สมมติว่า Apple แบบโหย Apple ในไทยอยากให้ในไทยเนี่ยปีนี้สมมติต้องขาย iPhone ให้เหมือนกับที่อเมริกา ให้เหมือนกับที่สิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรแบบนั้นเป็น tier แรกเหมือนกันประกาศชื่อมามีไทยแลนด์เลยเนี่ย ก็คือ ถ้านับง่ายๆวันนี้วันที่ทุกคนเห็นวิดีโอเนี่ยเครื่อง จะต้องอยู่ในมือกสทช.แล้วอะเพื่อที่ตรวจสอบประมาณ 1 เดือน เพื่อที่ว่าจะได้วันที่พอเปิดตัวขึ้นมาปุ๊บจะได้แบบมีชื่ออยู่ในรายชื่อหรือแบบfirst tier เลยของที่ขาย iPhone ในวันแบบที่เปิดตัวตรงนั้น ซึ่งอันเนี้ยผมมอง 50-50 ว่า Apple ไม่น่าส่งเครื่องแบบมาเร็วขนาดนั้นมันจะต้องมีแบบโอ้โหช่วงที่เก็บความลับอยู่อะคือถ้าสมมติว่ามาแล้วแบบว่าโอเคตรวจก่อนแล้วแบบโอเคทุกองค์กรที่เขาตรวจเขารักษาความลับได้อะไรแบบนั้นมันโอเคแต่คือพอเป็นลักษณะเนี้ยผมว่า Apple ก็ก้ำกึ่งจะแบบเสี่ยงไว้ล่ะส่งมาก่อนนานๆเพื่อที่จะตรวจสอบเพื่อที่จะได้ขายในไทยก่อนตรงนั้น ซึ่งอันเนี้ยก็ 50-50 ผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ย ผมเดาของผมเองนะว่าแบบ Apple อาจจะส่งมาก่อนที่จะเปิดตัวเนี่ยแบบนิดหน่อยแค่นั้นอาจจะแบบสมมติว่าเปิดตัววันที่ 5 6 7 อะไรช่วงนั้นก็อาจจะในปลายเดือนนี้อาจจะเริ่มส่งไปที่กสทช.เพื่อให้ตรวจสอบคงไม่ได้ส่งผมไม่ได้คิดว่าส่งตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมนี้นะตรงนั้น อันนี้ก็รอดูว่า Apple จะในไทยเราจะได้ขาย iPhone ในช่วงที่เป็นแบบ first tier ไหม ซึ่ง เท่าที่หาข้อมูลได้ในช่วงนี้ก็ มีแนวโน้มว่าเป็นไปได้ แต่สุดท้ายทุกแหล่งข่าวก็พูดเหมือนกันว่า ทุกคนอยากขายก่อนทุกคนอยากขายอยากขาย ผมคิดว่าในโอเปอเรเตอร์มือถือเขาก็แบบโอ้โหถ้ามาเป็น wave แรกได้อะไรพวกนี้เขาก็แบบ happy อยู่แล้วเขาได้ขายตรงนั้น ราคาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นปัจจัยให้คนซื้อมากซื้อน้อยอะไรตรงนั้นก็ว่ากันไปแต่คือถ้ามาใน wave แรกได้โอเค happy แต่คือทุกแหล่งข่าวบอกเหมือนกันหมดว่า ตรวจเครื่องเสร็จหรือยังถ้าตรวจเครื่องเสร็จเร็วก็ได้ขายแน่นอนในแบบ tier แรกตรงนั้น อันนี้ก็รอติดตามกันนะครับทั้งหมดนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับตัวของ iPhone 14 นะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับตัวของ iPhone 14 นะครับทั้งในเรื่องของสเปคเครื่องที่เราพูดถึงกันไปเนี่ยว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ เรื่องราคา ว่าแบบหนาวหนาวร้อนร้อนไหมสำหรับคนที่สนใจจะซื้อเครื่องในปีนี้นะครับ ว่าแบบมันแบบถ้าเล็งๆตัวของ iPhone 14 Pro อยู่แล้วแบบราคามันเพิ่มขึ้นเนี่ย จะตัดสินใจยังไงจะซื้อไหมหรือจะยืดระยะเวลาไปรอปีหน้าเลย ซึ่งปีหน้าเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ iPhone จะเปลี่ยนเป็นตัวช่อง USB-C เนี่ยอยู่สูงมากนะครับเนื่องด้วยที่เรื่องกฎหมายทางยุโรปที่บังคับว่าให้ต้องเปลี่ยนในช่วงประมาณต้นปี 2024 ถ้าผมจะไม่ผิดก็คือในปีหน้าเนี่ย ปี 2023 เนี่ย Apple ก็ต้องทยอยเปลี่ยนแล้วล่ะ ซึ่งก็ได้ลุ้นว่าปีหน้าเนี่ย iPhone ก็จะเป็นตัวของ USB-C แต่ปีนี้ยังไงซะก็น่าจะเป็นตัวของ Port Lightning เหมือนเดิมตรงนั้น ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมาคอมเมนต์กันได้นะครับ เกี่ยวกับตัวของ iPhone 14 ครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของตัว iPhone 14 ครับสำหรับใครที่สนใจแบรนด์ฟิล์มของ BLINK7 นะครับตรงนี้เนี่ยไปสอบถามมาได้ผมทำลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับตรงนี้สำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ